สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนจะพาพี่น้องมากินปลานิลยัดไส้ครับพี่น้อง แลงก็ยังไม่เคยกินครับ น้องมนเขาทำให้กินครับ แลงเพิ่งจะได้กินครั้งแรกครับ พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เลยครับ ก่อนกินแลงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ เครื่องก็อยู่ข้างในนะครับพี่น้อง เต็มเลยครับ
ค่ะ
น้องมนเป็นคนทำครับ เดี๋ยวให้น้องมนเขาแนะนำครับว่ามีอะไรบ้างครับ
เห็นไหม
เดี๋ยวพี่น้องไม่ได้ยิน
ก็เครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะคะ
เทศไหนมา
เครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะคะ ก็มีมะเขือเทศ แล้วก็ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่ง แล้วก็หอมแดง แล้วก็ใบมะขามอ่อนค่ะ แล้วก็มีผงถั่วเน่า ผงขมิ้นนิดนึง เกลือ ชูรส แล้วก็พริกสด แล้วก็ผักแป้นค่ะ เอามาคลุกเครื่องให้เข้ากันนะคะ คลุกเครื่องให้มันเข้ากัน แล้วก็ค่อยเอาล้างปลาให้สะอาด แล้วก็ผ่าท้อง แล้วก็เอาขี้ออก แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็เอาเครื่องที่เราคลุกทุกอย่างก็มาใส่ในท้องปลา แล้วก็เอาไปย่างแค่นี้ค่ะ ย่าง เอาไปปิ้งนะคะ ปิ้งเตาถ่านหอมๆ คนแดงเขาเป็นคนปิ้งค่ะ มนเป็นคนทำเครื่องค่ะ
น้องมนเป็นคนปรุงเครื่องทำอะไรหมด แต่ว่าแลงเป็นคนไปย่างไปปิ้งครับพี่น้อง มาครับ มากินกันเลยครับพี่น้อง จะอร่อยขนาดไหนมาลองชิมกันเลยครับ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉ မႃးၶႃႈ ၵိၼ်ၶဝ်ႈၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵိၼ် <laughs> ပႃ ပႃပိင်ႈငူပ်ႉၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈပႆႇယၢမ်ႈၵိၼ်ၶႃႈ။ မႃးၶႃႈ ၵိၼ်ၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ นี่ครับพี่น้อง เครื่องอยู่ข้างในเลยครับ
ยังร้อนๆ อยู่เลย เครื่องทุกอย่างก็อยู่ในท้องปลานะคะ ค่อยๆ กินนะคะ ต้องใช้มือเพราะว่ามันมีก้าง อร่อยมากเลยค่ะ
นะครับ เนื้อเน้นๆ ครับพี่น้อง สุดยอดครับ
ปลานิลต้องสดๆ นะคะ ถ้าไม่สดเดี๋ยวถ้าเรามาปิ้งมันจะเละค่ะ
อร่อยครับพี่น้อง ลองทำกินดูครับ แลงก็เพิ่งกินครั้งแรกครับ
ต้องใช้มือแล้ว ต้องแกะปลานะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ มันมีก้าง
เห็นน้องมนบอกว่าอยากกินนานแล้วครับ ก็ไม่ได้ไปข้างนอก เมื่อวานแลงไปตลาดในหมู่บ้านนะ พอดีมีปลาก็ซื้อมาครับ
ลองทำกินดูนะคะ ง่ายๆ แต่อร่อยเลยค่ะ อร่อยมากเลย ถ้ากินปลาเปล่าๆมันจะไม่อร่อยนะคะต้องกินกับเครื่องที่เราใส่ในท้องปลาค่ะ
ย่าง
มันถึงอร่อย ย่างเตาถ่านเบาๆนะคะอย่าให้ไฟแรงถ้าไฟแรงเดี๋ยวมันไม่สุกข้างในไม่สุกค่ะ ต้องใจเย็นๆนะคะถ้าอยากกินของอร่อยๆ
ย่างเป็นครึ่งชั่วโมง <laughs> คุ้มจริงๆครับพี่น้อง อร่อยจริงครับ
เอาเลยฝั่งนี้เครื่องเยอะมากเลย เยอะๆค่อยๆกินมันมีก้าง วันนี้ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ไม่มีกินกับข้าวอย่างเดียวครับ
เครื่องเยอะมากเลยนะคะข้างในเนี่ย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมนแกะให้พี่น้องดูนะคะ <laughs> นี่ค่ะเครื่องเน้นๆเลยค่ะ กินเยอะๆเลยคนแรกกินเครื่องเยอะๆ โกก้า ลองทำกินดูนะคะถ้าใครอยากรู้สูตรหรือว่ามนพูดไม่ได้ค่อยได้ยินก็คอมเมนต์ ถามได้นะคะมนยินดีจะตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ นี่เลยค่ะต้องทำอย่างนี้ อร่อยมาก
นี่ครับพี่น้องเนื้อก็สดๆครับ
ทั้งเครื่องทั้งปลาต้องกินร่วมกันนะคะมันถึงอร่อย เครื่องเยอะมากเลยค่ะ
กินง่ายๆครับพี่น้อง ทำง่ายกินง่าย อร่อยครับ
ค่อยๆกินนะ ก้างมันเยอะ ถ้าเราใช้ช้อนเราจะไม่รู้ว่าที่ไหนมีก้างไม่มีก้าง ถ้าใช้มือนี่ ปลอดภัยสุดๆแล้วค่ะ
ที่บ้านน้องมนต์เขาเรียกปลาปิงโงบครับ <laughs> แต่นี่ ประมาณว่าปลายัดไส้ครับ
เรียกไม่เหมือนกันนะคะ บางทีก็เรียกว่า
ปลาเปลี่ยนที่
ปลา เปลี่ยนขี้นะคะ เพราะว่าต้องเอาไส้ข้างในออกล้างสะอาดแล้วก็เอา เครื่องแทนไป เครื่องใส่แทน
ขี้ปลา
<laughs> มันก็ถูกนะคะ
แต่ที่บ้านเลี้ยงไม่เคยจะกินครับ ชมกับน้องมนต์ เล่าให้ฟังครับบอกว่า อร่อยนะเราทำอร่อยนะ แต่ยังไม่เคยกินครับ
กินเยอะๆเลย
อย่าอร่อยจริงๆครับ
นี่ก้าง ปลา
คือเป็นก้างปลาข้างคอก
หนังปลาอร่อยมากเลยค่ะ
เวลาเราไปซื้อก็ให้เขา เกล็ดออกอย่างเดียวเนาะ
แล้วก็มาผ่าเองที่บ้านค่ะ เขาเอง
กับข้าว อร่อยจริงๆครับ หมดชามเลยยัง กินปลาเล่น พอแล้วข้าว
กินเลย กินปลามีประโยชน์นะคะ กินในเครื่องกินกับเครื่องเยอะๆท้องปลามันมากเลยค่ะ ของอร่อยต้องกินยากนิดนึงนะคะ ค่อยๆกินไป
ต้องใส่เครื่องมันเยอะเนาะเพราะว่าข้างนอกมัน ไม่ได้ทาเลย เอาก้างออกให้หมด
เราสองคนกินยังไม่หมดครึ่งเลยนะคะ ยังเก็บไว้กินได้อีก
นี่ครับพี่น้อง หนังปลานี่อร่อยมากครับ นี่ครับเนื้อ ตอนอยู่ที่บ้าน ตอนยังเล็กๆ พี่น้องอยู่กันหลายๆ คน ตอนนั้นก็อยู่กันกับหลายครอบครัวครับ บ้านหนึ่งก็อยู่ 17 คนครับพี่น้อง เด็กก็เยอะ ก็แย่งกันกินก้างปลาครับพี่น้อง <laughs> เวลาคนอื่น คนโตเขากินก้างปลา กินปลาเสร็จแล้วเขาไม่กินก้าง แล้วก็เอาไปวางไว้ เอาไป เขาเรียกว่าไปย่างไฟอีกทีนึงมันจะกรอบๆ ครับพี่น้อง แย่งกันกินนะทีนี้ <laughs> สนุกมากเลยครับ
มันก็มีประโยชน์เยอะเลยเนาะ ก้างปลา เวลาไปทอดกรอบๆ แล้วกิน
มา อร่อยมากจริงๆ ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ลองไปทำกินดูได้เลยนะครับ ถ้าพี่น้องคนไหนที่ไม่รู้ว่าใส่อะไรบ้าง น้องมนต์เขาพูดไม่ค่อยได้ยิน หรือว่าพูดไม่ชัดก็คอมเมนต์บอกด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ
แต่เดี๋ยวจะว่ากะว่าจะถ่ายให้พี่น้องดู แต่ว่าเพราะว่าเราสองคนตัดต่อไม่เป็นนะคะ ถ่ายโทรศัพท์ก่อนปลาจะสุกมันก็ใช้เวลานาน
ใช่ครับ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะบอกสูตรครับ
ร้อนเกินนะคะ
ขอบคุณมากๆ ครับ
ขอบคุณมากค่ะ